ตลาดเกษตรกรจังหวัด Phichit แม่บอกว่า สินค้าที่นี่เป็นสินค้าจากเกษตรกรโดยตรง เน้นสินค้าเกษตรปลอดภัย มีทั้งข้าวสาร พืชผักมากมาย ต้นไม้ สินค้าแปรรูป แม่บอกว่ามาที่นี่นอกจากได้อุดหนุนเกษตรกรแล้ว ยังได้สินค้าเกษตรปลอดภัยอีกด้วย ตลาดเกษตรกรจังหวัด Phichit มีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลย ทุกวันพฤหัสบดี มาอุดหนุนกันนะคะ